วันนี้จะพูดต่อเป็นตอนที่ 3 ของการ ทำ Blog บน www.blogger.com นี้ คราวที่แล้วก็พูดถึงเรื่องของ การอัปโหลดภาพ นี้มาดูในส่วนเพิ่มเติมต่อจากตอนที่ 2 หน้านี้จะเป็น หน้าที่แสดงภาพรวมของ Blog ที่สร้างขึ้นไว้ ทางด้านซ้ายก็จะเป็นเมนู pull down เมนูที่เป็น คำสั่งส่วนต่างๆ ก็ถ้าไล่ลงไปก็เป็นภาพรวมบทความหน้าเว็บข้อคิดเห็น สถิติ รายได้รูปแบบแม่แบบการตั้งค่า ซึ่งมีหลายส่วนเราต้องไปทำความเข้าใจ นี้สิ่งที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้ก็คือสถิติในฐานะที่เป็นผู้สร้าง Blog ทาง bloggger ก็สร้างสถิติการเข้าดูหน้าเว็บไว้ให้เจ้าของ Blog ดูว่า ในขณะนี้มีคนดู อยู่กี่คน ดูสถิติใน แต่ละวัน ดูสถิติในแต่ละสัปดาห์ ดูสถิติในแต่ละเดือนหรือทั้งหมดนะครับ นี่ก็จะเป็นสถิติที่ แสดงให้เห็นว่าการเข้าชม Blog ที่สร้างไว้นั้นมีปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เจ้าของ Blog สามารถจะมาตรวจสอบได้ สามารถที่จะเช็คได้ว่ามีคนสนใจ Blog ของตัวเองมากน้อยแค่ไหน นี่ในส่วนเพิ่มเติมจากที่พูดมาคราวที่แล้วก็คือในบทความ นั้นมีการอัปโหลด นะครับ ภาพขึ้นไปนะครับ นอกจากภาพก็ยังสามารถที่จะอัปโหลด วิดีโอขึ้นไป ได้นะครับสำหรับการอัปโหลดวิดีโอนั้นก็สามารถจะเลือก วิดีโอ ที่จะอัปโหลดจากเครื่อง ของผู้ทำ Blog เองนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ สามารถจะอัปโหลดภาพเคลื่อนไหววิดีโอ ที่มีอยู่ ขึ้นไปได้นะ สมมตินะครับนี่เป็นวิดีโอที่ จะอัปโหลดนะครับ ก็ 589 เมกะไบต์นะครับ ก็เลือกวิดีโอที่จะอัปโหลดแล้วก็กดปุ่มอัปโหลดด้านล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีที่อัปโหลดไฟล์ภาพวิดีโอที่มีอยู่แล้ว นอกจากการอัปโหลดไฟล์ภาพวิดีโอที่มีอยู่แล้วนะครับ ผมจะยกเลิกอันนี้ไปนะครับ ก็จะไป นอกจากการอัปโหลดจาก วิดีโอที่มีอยู่แล้วนั้นนะครับ ก็ยังมี สามารถจะไป เอาภาพวิดีโอจาก YouTube นะครับ ทั่วๆไปนะจาก YouTube ในช่อง Channel ของตัวเองที่สร้างและอัปโหลดไว้ ก็ได้ จาก สมมติว่าจาก YouTube มันก็จะโชว์ขึ้นมาเพื่อให้พิมพ์ keyword เพื่อค้นหาภาพวิดีโอนะครับ ถ้าเราจะไป หาภาพวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องที่เราทำ เช่นเรื่องที่ทำเป็น black and white photography เราก็อาจจะใช้ keyword คำนี้ในการค้นหา วิดีโอบน YouTube นะครับ black and white photography นะครับเราก็ค้นหา ก็จะมีวิดีโอที่พูดถึงเรื่อง การถ่ายภาพขาวดำขึ้นมานะครับ นี้เราก็เลือกว่าเราจะ เอาวิดีโออันไหนที่เกี่ยวข้องกับที่เราจะอัปโหลดเกี่ยวข้องกับบทความที่เราจะ ทำนะครับ สมมติ Digital Photography 1 on 1 Episode 67 Lighting and for Black and White Photography สมมติว่าจะ เอาเรื่อง การจัดแสงเพื่อการถ่ายภาพขาวดำเราก็คลิกเลือกนะครับ
Adorama TV presents Digital Photography One-on-One, where we answer your questions.
เลือกนะครับ เราเลือกอันนี้นะครับ ก็วิดีโอที่เราเลือกก็จะเข้ามาเป็นภาพเคลื่อนไหวที่อยู่ในบทความที่เราจะเขียนนะครับ จริงมันก็ นะครับเราจะเขียนข้อความอื่นก็นะครับ ก็เขียน นะครับเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกับการจัดแสงก็เขียนไปนะครับ Lighting for black and white หรือ จะเขียนอย่างอื่นประกอบก็เขียนไปนะครับ อันนี้ในส่วนของการอัปโหลดจาก วิดีโอในส่วนเมนูอันที่ 3 ก็คือวิดีโอ YouTube ของฉันนะครับ อันนี้ก็ ต้องไป นะครับ ไปค้นหา จากช่องของตัวเองมานะครับ ว่า น่าจะต้องยกเลิกไปก่อน จากช่องของตัวเองนี่ก็จะเป็น เมื่อเรา sign in เข้าไปไว้แล้วนะฮะวิดีโอของตัวเองที่สร้างไว้ก็จะถูกเลือกขึ้นมา นี่ก็จะเป็นวิดีโอที่ผมอัปโหลดขึ้นไปในช่องของตัวเอง นะครับ ที่สร้างไว้ ก็สามารถจะไปเลือกได้จาก สมมติไปเลือก นี่นะครับ กดเลือก นะครับวิดีโออันนี้ก็จะมา อันถัดไป from your phone นะฮะอันนี้ก็ ส่วนนี้ยังไม่ให้บริการนะครับ นี่มาอันถัดไป from webcam นะครับคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้งานอยู่ในเวลานี้ก็มีเว็บแคม ติดอยู่ที่ ตัวโน้ตบุ๊กนะเพราะฉะนั้นมันก็สามารถจะ บันทึกภาพ จากเว็บแคม เข้าไปได้เลยนะครับ นี่ก็สามารถจะบันทึกเป็นวิดีโอขึ้นไปได้ทันที ขณะนี้กำลังบันทึกนะครับก็ สามารถจะ พูดในเนื้อหาที่เราเตรียมไว้สำหรับ เรื่องที่เขียนนะฮะเขียนเรื่องการถ่ายภาพขาวดำก็สามารถจะ เตรียมสคริปต์เตรียมบทไว้แล้วก็พูด นะฮะบันทึกแล้วก็สามารถจะอัปโหลด ขึ้นไปได้ทันทีนะครับ นี่ก็เสร็จ นะครับ ลองเล่นดูก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะอัปโหลดขึ้นไป บันทึกเป็นวิดีโอขึ้นไปได้ทันที นะครับ สมมติว่าเราพอใจแล้วเราก็เลือกนะครับ มันก็จะอัปโหลด ภาพเคลื่อนไหวที่เราบันทึกจากเว็บแคมของตัวเองขึ้นไป อยู่ในบทความแล้วก็สามารถจะโพสต์ขึ้นไปใน Blog ของตัวเองได้นะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ การอัปโหลดวิดีโอซึ่งนะครับ จัดใหม่ได้นะครับเราก็มาจัดใหม่ได้นะครับอันนี้ผมลองทำให้ดูในส่วนต่างๆครบถ้วน ถ้าเราพอใจเราก็เผยแพร่ขึ้นไปนะครับ นี่ก็จะเป็น บทความเรื่องใหม่ Lighting for Black and White Photography ครับ นี้มาดูต่อนะครับในส่วนของเครื่องมือต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะครับ เราก็ อัปเดต นะครับ นี้ในส่วนของ ส่วนอื่นๆของ Blog นะครับก็จะ เข้าไปดู อันแรกที่จะพูดให้ฟังก็คือเรื่องหน้าเว็บ นะครับ หน้าเว็บนี้ ก็ สามารถจะสร้างหน้าเว็บได้ หลายหน้าซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ๆที่ทาง blogger.com เนี่ยเพิ่มเติมไว้ให้เรา สร้างนะครับก่อนหน้านี้ก็สามารถจะสร้างได้แค่เพียงหน้าเดียวนะครับ หน้าแรกหรือหน้าโฮมอันนี้นะครับ อันนี้การตั้งชื่อหน้านี่ก็สามารถจะแก้ไขได้แล้วก็เพิ่มหน้าได้อันนี้เป็นหน้าที่ผมเพิ่มไว้ นะครับ ตอนนี้3หน้าแล้วสำหรับเว็บไซต์ที่สร้างขึ้นมา โทษไม่ใช่เว็บไซต์ Blog นะครับ Blog ที่สร้างขึ้นมานะครับเราจะเพิ่มหน้าใหม่ก็ได้นะครับ เราก็ไปที่เครื่องมือเพิ่มหน้าใหม่ นะครับ ในส่วนของการเพิ่มหน้าใหม่ก็จะมีอยู่2รูปแบบนะครับเพิ่มหน้าเว็บเปล่า เพิ่มข้อความและสื่อกับ เพิ่มที่อยู่เว็บ ส่งผู้ใช้ไปยัง ที่อยู่เว็บอื่นนะครับ นี้ผมก็ได้ลองทำไว้ให้ดูแล้วหนึ่งหน้าก็คือ Media for You อันนี้ก็เป็นการเลือก ใช้การสร้างหน้าใหม่โดยที่อยู่เว็บส่งผู้ใช้ไปยังที่อยู่เว็บอื่นนะครับก็คือส่วนนี้ นะฮะลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เมื่อสร้างขึ้นมาแล้วก็แก้ไขแล้วก็ลบออกได้นะฮะแก้ไขก็ได้ อันนี้เป็นการ ใส่ URL เข้าไปนะครับก็จะไปอย่าง นะครับก็ใส่ ข้อความ สำหรับหน้าขึ้นมานะครับแล้วเขาก็จะให้ใส่ URL เข้าไปนะครับ นี่ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นวิธีการ ส่วนที่2ของการเพิ่มหน้าเว็บใหม่นะครับ ถ้าเป็นวิธีการแรกที่สร้างเป็นหน้าเปล่าก็จะอยู่เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีเครื่องมือขึ้นมาให้เราสร้างหน้า ใหม่ด้วยวิธีการเขียนนะครับ เหมือนกับการเขียนบทความปกติ แต่ว่าในเมนูนั้นมันก็จะเป็นเพิ่มเมนูขึ้นมาให้เรา นะครับ อีกส่วนหนึ่งเป็นหน้าที่2นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุประสงค์ของเราทำนั้น หน้านี้จะทำเกี่ยวกับอะไร อันนี้ผมสมมุติสถานการณ์ขึ้นมาให้เป็นโปรไฟล์ของคนทำ blog นะครับ โปรไฟล์ของคนทำ blog ก็ให้ ใส่ชื่อโทษใส่รูปของคนทำ blog ขึ้นมานะครับ ใส่ชื่อนะครับ หน่วยงาน นะครับ ความรู้ความสามารถนะครับ หรือจะใส่อย่างอื่นประกอบเข้าไปก็ กำหนดธีมหรือกำหนดคอนเทนต์ของตัวเองขึ้นมาเพื่อ นะครับ ให้เห็น แนวทางหรือรูปแบบว่าหน้าใหม่ที่สร้างขึ้นมานี้จะให้เป็นอะไรใน blog ของตัวเอง มันก็ควรจะสอดคล้องกับ ธีมของการทำ blog ด้วยนะครับ นี่ลองดูนะครับ ลองโชว์ ลองดูสิ่งที่ทำไว้ นะเข้าไปดู blog นะครับ นี่ ครับ ก็จะเห็นว่า นะมีเมนูเพิ่มขึ้นมา ตรงส่วนนี้ก็คือมี Home มี Media for You มี Profile ขึ้นมานะฮะ Profile ถ้าเราคลิกเข้าไปก็จะเป็นหน้าที่สร้างเพิ่มเติมขึ้นมา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไปยังเว็บไซต์อื่นก็ไปยัง ใส่ URL ไว้ ผมใส่ URL ของ jr401blogspot.com ไว้นะครับ มันก็จะพามาที่นี่ แต่ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ยุ่งยากหน่อย เพราะว่าส่งออกมา ไปยังเว็บ blog อื่น ก็ทำให้การ กลับเข้าไปยัง blog เริ่มต้นก็อาจจะทำให้หลงทางได้ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดี นะครับ ว่าจะทำยังไงให้เขากลับไปยัง blog หลักที่เขากำลังเปิดดูอยู่ได้ นะครับ อันนี้เราก็สามารถจะ กำหนดตำแหน่งได้นะครับ แสดงหน้า เว็บที่สร้างขึ้นมาเป็นอะไรนะครับเขาก็มีรูปแบบไว้ให้ นะครับ แสดงไว้เป็นแท็บด้านบนนะครับ หรือแสดงเป็นลิงก์ด้านข้าง ที่แสดงเป็นลิงก์ด้านข้างก็เปิดให้ดูแล้วเมื่อกี้นะครับ ก็อาจจะเปลี่ยนวิธีให้ไปเป็นแท็บด้านบน นะครับ ก็ลองดูนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นการแสดงเป็นแท็บด้านบนสุดนะครับ บันทึกการจัดเรียง นะครับ ดู blog นะครับ รูปแบบของการแสดงผลก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็น แสดงเป็นเมนูไว้ด้านบนนะครับ ไปยัง Home นะครับ ไปยัง Media for You เนี่ยครับ มันจะหลุดออกมาจาก blog หลักเห็นไหมครับ กลับไป นะครับโปรไฟล์ นะฮะสำหรับการจัดเรียงตรงนี้นะครับเราก็สามารถจะจัดเรียงใหม่ได้นะครับ การจัดเรียง แก้ไข ไม่ใช่ ตรงนี้อยู่คนละเมนูนะครับ น่าจะอยู่ที่การ ตั้งค่านะครับสำหรับการจัดเรียงลำดับหน้าตรงนี้ใหม่นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของการสร้างหน้าเว็บซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ได้ แค่เพียงสร้างได้ หน้าเว็บได้หน้าเดียวนะครับสามารถจะสร้างได้หลายหน้านะครับ นี่จะพูดถึงเรื่อง ข้อคิดเห็นอีกส่วนหนึ่งสำหรับในตอนนี้นะครับตอนที่3นี้ก็คือเรื่องของ ข้อคิดเห็นในเมนูถัดมานี้นะครับ นี้ในเรื่องของข้อคิดเห็นเนี่ยนะครับ ก็สามารถจะกำหนด เนื้อหาในส่วนเหล่านี้ได้นะครับสามารถมาตรวจสอบ ข้อคิดเห็นที่เผยแพร่นะครับกำหนด จำนวนข้อคิดเห็นในแต่ละหน้าได้ว่าจะให้แสดงผลในแต่ละหน้า นะครับกี่ข้อคิดเห็น นี่ก็จะเป็นเมนูข้อคิดเห็น นะครับหรือแจ้งว่าเป็นสแปม ใน อันใดอันหนึ่งได้นะครับ นี่ไม่ได้ มีความสำคัญอะไรมากมายนะครับ Google Plus ก็เป็น โซเชียลเน็ตเวิร์กของ Google นะครับคล้ายๆกับ Facebook นะต้องไปสมัครเป็นสมาชิก นะครับ <coughs> ก็ จะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบหนึ่งนะฮะ เป็นของ Google ก็จะมีแวดวงสำหรับกลุ่มคนที่เราสามารถจะ grouping กลุ่มคนไว้นะครับเป็นกลุ่มๆนะฮะ ได้หลายกลุ่ม ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ สถิติอันนี้ก็พูดไปแล้วตอนต้นนะครับ ซึ่งเรื่องสถิติเนี้ยเราสามารถจะดูได้เป็นภาพรวมดูได้ตามบทความนะตามที่มาของการเข้า ที่มาของปริมาณการเข้าซึ่งเราสามารถจะเช็คได้ว่าคนที่เข้ามาดูนั้นเข้ามาจากที่ไหนนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องสถิติ นะครับสำหรับ ตอนที่ 3 ก็ ขอพูดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ